สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้เบียร์มีแนวทางหวยฮานอย แล้วก็ฮานอย VIP ของเจ๊ชมพารวยมาฝากทุกๆท่านกันเลยนะคะ ประจำวันที่ 6 มีนาคม 2563 นะคะ มาดูกันเลย เด่น 4 0 6 3 และก็ 1 นะคะ เด่น 4 0 6 3 และก็ 1 จ้า มาดู 2 ตัวกันเลย มี 40 90 01 03 63 57 81 83 58 และก็รอง 64 นะคะ 40 90 01 03 63 57 81 83 58 และก็รอง 64 นะจ๊ะ ฟันนะคะ ฟันขาดนะคะ 3 ตัว 793 นะคะ กันล็อก 42 นะจ๊ะ ฟันขาด 2 ตัวมี 79 แล้วก็ 93 จ้า อย่าลืมนะคะ บนล่างไปกลับเนาะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยจ้า กันพลาดไว้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสาวเบียร์สกลคนมักหวยนำนะคะ สวัสดีค่ะ